ครับผมมื้อนี้เขาก็สิมา พ่น ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยน้ำกันนะครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของต้นมันนะครับ อันนี้ใน ทุกๆ15มื้อนะครับเขาสิพ่นปุ๋ยน้ำนะครับ หรือว่าปุ๋ยชีวภาพนะครับ ผสมกันไปนะครับ เพื่อเร่ง การเจริญเติบโตเพิ่มฮอร์โมนทางใบนะครับ เราต้องเริ่มตั้งแต่ช่วง6 โมงเช้านะครับ จนไปถึงประมาณ10 โมงนะครับ แต่เกิน10 โมงเราบ่ควรนะครับ มื้อนี้เราก็มาด้วยเครื่อง พ่นนะครับพ่นธรรมดาครับ มาเลยครับเอามาเริ่มกัน เดี๋ยวมันจะสายไปกว่านี้
I don't know what you heard about me.
ครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พืช นะครับ มัน ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาช่วงเช้าเนี่ยเป็นช่วงที่พืชอ้าปากใบนะครับ เป็นการ รับสารอาหารปรุง เป็นการปรุงอาหารที่ดีที่สุดครับช่วงนี้ช่วงเช้าแต่พอช่วงสายๆมามันพืชเริ่มปิดปากใบนะครับ มันสิบ่ได้รับ ปุ๋ยเต็มที่นะครับ อันนี้เขาก็เลยต้องเร่งมาช่วงเช้านะครับ อันนี้เกษตรกรจะรู้ดีครับ แต่ว่าอยู่นี่งดเคมีนะครับมีแต่เร่ง ช่วงเร่งต้นนะครับ ใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ แต่ในปริมาณที่บ่หลายครับ แต่ตอนนี้เขาก็ ใส่แค่ ปุ๋ยน้ำครับ ปุ๋ยน้ำปุ๋ยชีวภาพนะครับ น้ำส้มควันไม้ผสมกันไปนะครับผม เพื่อมาเร่งการเจริญเติบโตของต้นพืชนะครับ มาครับพ่อไปอีก
I don't know what you heard about me.
FMG feat Rara, King Luck We and the Zone T Team.
ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงประมาณเกือบ9 โมงนะครับ เราก็ได้เสร็จไป3ไร่แล้วนะครับ ตอนเช้านี่ ก็เดี๋ยวปุ๋ยที่เหลือครับ เดี๋ยวไปฉีดแตงโมต่อนะครับ เพราะว่าไอ้พวกมันแปลงน้อยนี่ยังบ่ทันได้ฉีดครับ เดี๋ยวต้องเฮ็ดรุ่นมันเสร็จก่อนครับ หรือว่าเสียหญ้าแล้วก่อนเนาะ เรายังสิได้อันนี้ต่อ อันนี้ปุ๋ยที่เหลือเราก็เดี๋ยวไปฉีดแตงโม เพราะว่าปุ๋ยหมักพวกนี้ซอยบำรุงนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง อันนี้เป็นคลองรอบสวนนะครับ ที่ผมขุดเสร็จแล้ว จะปลูกแตงไว้กินครับ บำรุงปุ๋ยน้ำหน่อย ช่วงนี้เป็นช่วงพืชกำลังออกดอกนะครับ เราก็มาเร่งฮอร์โมนทางใบนะครับ ใบแล้วก็ดอก แมงหลายนะครับ เพราะว่าบ่ได้ใส่สารเคมี แมงหลายมาก